ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ฝนตกแรงนะคะน้ำก็สาดเข้าไปนะ
โอ้โหดู เมฆนะคะ
ข้างในบ้านเนาะ
สงสัยฝนจะมาตกอีกแล้วนะเดี๋ยวจะคงจะตกแหละ
ทำรางน้ำกัน
เพราะว่าเมฆเต็มเลยนะดูบนท้องฟ้าดิพี่น้อง
มืดมากเลยนะ
นู่นโอ้โหแม่พี่ดู
ใช่ดู
ครับ
พาด
ดูมืดดำปีเลย
เอาได้เลยบอก
กำลังจะมาแล้วฝน
เพราะว่าถ้ามันมาแบบ
โอ้แล้วแล้วบอก
นั่น
แรงมากนะเมื่อคืนนี้ก็โหกระหน่ำเทลงมา
โอ้โหดู
อืม
ดูท้องฟ้าพี่น้องดู
มันมาแบบ
โอ้โห
ตั้งตัวไม่ทันเลยถ้ามันมา
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูลุงช่างใส่รางน้ำแล้วนะคะตอนนี้
เอาแม่ไม่ไหนครับ
อัปเดตล่าสุด
เอาลงครับ
อัปเดตล่าสุดค่ะพี่น้อง
เอาบ้างนี่ละ หนีบรถนี่ กันไก่มาหนีบนะ คือบอกกันไก่หนีบรถ
อืม
ที่บ่ฮักสบ
ไปจับไว้เนาะ
เนาะ
จับจับไว้จับไว้
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ก็มีเหมือนเดิมนะคะ สามหนุ่มนะ มาช่วยนะสามหนุ่ม ทีมงานนะคะลูกเทวดานั่นเองฮะ แก๊งเทวดา
นะคะก็ ทำรางน้ำก่อนอันดับแรกนะทุกคน เพราะว่าเห็นไหมนะทุกคน
อ๋อมันงูขึ้น
ฝนก็จะมาแล้วนะ
ใต้เท้า มี
ฝนก็จะมาแล้ว
หลังคาหลังเก่า
เพิ่นว่าแตตัดฟัง
อืม
นะคะ
เดียว
มันก็จะทำให้ฝนลงข้างในบ้าน
อืม
งัดเข้าข้างในเป็นอย่างครับลุง
บอลใหญ่กว่าบ่ลูก
แต่ถ้าเรามีรางน้ำมันก็โอเคนะ
ไม่เลย ไม่บ่ไงมันบอก
มันก็ไม่สามารถไหลเข้าข้างในได้
อืมเรารู้แล้วแม่พี่ว่า ระวังน้ำนะ
ตัวเองยิ่งไม่ใส่ให้เขาด้วย
โอ้ ได้นั่งด้วย นี่นะโอ้โหเราจะเห็นชัดเจนเลยพี่น้อง
ขอดูมุมสุดก็แล้วกัน
เดี๋ยวพี่ดำเดี๋ยวใจเย็นพี่ดำ
กลางขีด
เอาเลยไหน
กลางขีดที่รู้
เอาเลยเปล่าครับ
แต้มเด็กไง
พี่ดำมาลงมาอีกหน่อยนึงนะพี่ดำ
แต้มเด็กใส่บานี่นะ
เนาะ
มันจะแต้มเด็กใส่บา
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งคนมาให้มันแจกไปก่อน ผมเบิ่งคนทั้งบนอยู่ที่โก เอาเลย
เห็นระดับไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวบิดไหลเดี๋ยวบิดไหล
เห็นระดับแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวบิดไหล
เอาให้มันตรงๆใช่ไหมครับ
รางน้ำใหญ่มาก
มันมันมันต้องต่ำลงนะตรงนี้น่ะมันสูงเท่ากันไม่ได้น้ำไม่
ทำไมมันใหญ่อย่างนี้
โอ้แมนแมนแมน
ไหลเด้ เออน้ำไม่ไหลเด้มันต้องต่ำลงนิดนึง
เอานี่
ต้องคุณต้องตามลงนิดนึงเด้
เอาขีดเลยพี่จิโก
เออ
ไม่ต้องแงะเอาประมาณนี้แหละ
มันต้องต่ำกว่าโอเค เอาลงมาทีนี้
จะมาแล้วจะมาแล้วจะลงรถแล้วจะทันไหม
ลงมาชิดกระจาบแล้วนั่นนั่น
รางน้ำจะทันไหมเนี่ย
เดี๋ยว ใส่รางน้ำจะทันฝนตกไหมตอนนี้เมฆครึ้มมาแล้วมืดทึบตือไปหมดแล้วตอนนี้
เอาย้ำมาครับ
โอ้โหก้อนเมฆใหญ่มากเลย
รางน้ำ รุ่นไหนวะเนี่ย
<laughs> ลุงช่างถึงกับบอกรางน้ำรุ่นไหน
ร่างใหญ่ถึงกับตกใจ
เอาตัดเล็กมาเจ้าวันนี้เล็กนิ้วเจ้านี่เล็กนิ้วอันนี้
โอ้ย
ตกใจหมด
ตัดจากเส้น
นี่ไหมติดมา เส้นนี้ เอาจะครึ่งเอาจะครึ่งหนึ่งบ่
ลงเบิร์ดแล้วบ่ปุ๊
ครึ่งเดียวพอนะ บ่แล้วแล้วคอยวัดเองนะจะวัดตัดอีกนะ ทำให้จะ
เอาส้นเลยบ่
สรุปแล้วตัดไฟเบอร์ เอาไฟเบอร์แล้วนี่ตัดกัน ขีดมาปากกามาขีดตัวไหน
อย่ามาพี่เด้อคอยสิ
เจ็ด
เอาไปเลย
สูบยาเด้อไป
สิบก็ได้ตัวนี้
ฮะ
ทางพุ่นเด้อ
เจ็ดสิบบ่เลยเสาเนี่ย
ไหนไหน
เออเจ็ดสิบบ่เลยเสา
มาปฏิบัติเอาเนี่ยมั้ง
ครับ
นี่ได้มั้ง
อย่ามาเบิ่งคอยเด้อคอยสิสูบยาเด้อ
ผู้ใดมาเทไปนี่ฮะ
จังหวะ
จักโอ้ยขี้ดื้อแท้เหรอ
จังหวะ
ฮะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะเก็บครับ
ประกาศขีดไว้นะ
ขีดขีดดอก
ฝนลงเม็ดแล้วเด้อ
มาแล้วมาแล้ว
เออ
เอา
อ่อนไปเอ้ย
จะทดสอบรางน้ำอีกแล้ว ตอนมุงหลังคาก็มุงเสร็จก็ทดสอบ
เอา รับน้ำใช่ไหมรับน้ำมั้ง มันเต็มแล้วบ่ เต็มโอ้ยปรับไปจากมาแต่ใส่แล้วสูงหลายขนาด ต่อลงไปไฟเบอร์ไฟเบอร์ทั้งใต้ได้ป่ะนี่ ฝนที่บ่เยี่ยมหัวน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวครับมันมีมีเวลาไอ้ มีเวลาอยู่เดี๋ยวผมเมียนอันนี้ซะก่อน
ตัวเลยตัวเลย
ไปเก็บก่อนไหม
บ่
เอาระดับน้ำหน่อยมะ อ้ำ นี่นี่น้ำนี่
ผู้ใดมาสะไว้นี่คือโคตรขึ้นเหลือเนี่ย
ก็อยากถามหาอยู่บ่ได้ว่าทราบไปยังมา เจ้านั่นล่ะคอยว่า
แม่นอยู่บ่
หน้าตาคล้ายๆเจ้านี่ล่ะ
แม่นอยู่ หน้าตาคือเงาะป่านี่แหละ
โอ้ยบ่เมียนก่อน
กำลังตามหารถจะหน้าอยู่ข่อยว่า
อัน เอาที่นี่บ่ชิน
อยู่ข้างล่างเลย
เขาแต้มที่เขาจะเอาดีขึ้นไปจังแต้มใช่บ่
ยิ่งไปก็ได้ลุงมันยิ่งใจฝา
ฮะ
ลดระดับลงมา
ติดรางน้ำนะ
ยิ่งใจฝาใส่ห้องเอา เพราะว่ามันจะได้กี่เนี่ย
มันบอกว่า
ถ้าถ้าเจ้าบนยิ่งใจฝาไป
ให้น้ำไหลลงไป
มันต้องได้แต้มผีลงมาอีกได้รับเป็นช่วงเป็นช่วงไปได้ช่วง
ฝั่งริมคลองทางถนน
เออ
ละเมตรสองเมตรไปได้
รับอยู่ตัวนั้น
ถนนทางเดินซอย
เจ้าต้องวัดแล้วก็ค่อยฉากตัวนี้ก็ได้เจ้าเฮ็ดฉาก
ก็ทำ
เจ้าเฮ็ดฉากรับฉากรับ
อ๋อมืดมาแล้วพี่น้องเด้อ
มันจะได้ตัดทีเดียวแล้วก็ให้เจ้าเชื่อมแต้มเชื่อมอยู่ข้างเทิงเสีย
นู่น ดูเมฆนะเอฟซีนู่น นี่นะมืดนะมืดมากๆเลยนะทุกคนดู ดูท้องฟ้านะทุกคนนี่
อันนี้
นี่นะมืดไปหมดเลยนะเนี่ย
แปด
ตกหนักแน่ๆเลยนะ
เอ๊ะ
อันนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะคะ
แปด หา
ชั้นสอง ส่วนด้านล่างนี้นะก่อบล็อกนะคะ อ่าเหลือแค่ฉาบเนาะ แล้วก็ช่องลมก็ใส่แล้วหน้าต่างก็ใส่แล้วนะคะ ส่วนตรงจุดตรงนี้ก็ยังไม่ก่อนะน่าจะใส่เป็นช่อง
ร้านนี้พอ
ช่องเอ่อเขาเรียกว่า เอ่ออะไรเนาะบล็อกแก้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ฉากรับเอาครับ
นะคะ
เอ๊ะรถเชื่อมมันมันยึดเครื่องรถไถหรือมั้ง
ก็ ลุงช่างก็ทำเป็นที่รางน้ำก่อนนะเพราะว่า
เปียกแล้วมั้งค่อยว่า
น้ำนะมันจะได้ไม่ต้องซึมเข้าไปใน ในห้องนะคะ
ตัวนี้เท่าไหร่ยาวเท่าไหร่สั้น
ไม่งั้นมันก็จะ
โอ้ยจะอีหยังไปอีหยังนะซูนี่นะสิเก็บในกระบอกนะอ้วน
เอ่อเข้าไปในข้างในเนาะ น้ำมันก็จะ เออนะปูกระเบื้องไม่ได้นะคะเอฟ
เก็บแน่นี่นะทางนี้
ซี
เก็บแน่ ตัวมึงสร้างอะตัวใดใส่แล้วเก็บในข้างหน้าเลย มันตัวเมียได้แล้วอายสิเฝ้าไปนอนนำ
อืมนะมีความสุขนะ เอฟ ซี
ล่องไปที่ตีตัวแดนนะดำ
อืม
ไม่ดังเลยเนาะ
พูดแล้วเนาะ
ยังไงนะพี่
พี่บอกเนี่ยบอกก็แม่นข่อยเนาะ
งานนี้ดำโดนเต็มเต็ม
<laughs> ดำทำอะไรถึงโดนเต็มเต็ม ดำดำดำ นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
เห็นว่า
เอฟซี
อ่านถอดปลั๊กเบิดบานนี้
ทุกท่านมากค่ะ
เก็บซักบาน
ฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทมโนทรัพย์จำกัดด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ